สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ นี่อัปเดตให้ดูสายๆอีกแล้วนะ8 โมง 8 โมงจะ9 โมงแล้วนะ หมอกยังลงอยู่เลย เมื่อวานนี้อุ่นแล้ว ตอนเช้าตื่นมาใส่บาตรก็ยังอุ่นอยู่เลย พอ7 โมงเท่านั้นแหละ มาหา8 โมง9 โมงเนี่ย หมอกดูหมอกยังไม่นั่นเลย แล้วก็หนาว เย็นเลย เย็นเลย จิ๊บจิ๊บไม่หนาวหรอคะนะไปหมดเลย จิ๊บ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 ไปหมดเลย มะม่วงไอโสมันก็ออกเยอะนะ แต่มันไม่ติดนะสิ มะม่วงออกเยอะแต่มันไม่ติด
ดู
อ่ะทำไมไม่ให้ข้าวหมามั่งล่ะมิกไอ้ดิกไอ้
เอาที่รู้ใจกันเลย
เป็นรูด โอ้ชุดมินดอกจังใหญ่ ที่นำอ๋ออาแดงปุกออยเหยเอ้ย
ชี้
ฮะ
ชี้กับซ้ำเขา
กซีก็ซ้ำเก่าเด็กทาให้
ขอบคุณ
ดูกินข้าวค่ะ
ไม่ได้ปะ
โอ้ย ก็นี่กิสังโมนี่
นะ
นี่เอ็งก็กิสังโม
นี่
นี่
เปียก
ดูน้อง ลงซีทำไมกิน
อ๋อ
กินกินได้มั่งไม่น่าติ กินมากินมือก็กิโอ้ยมารีอยู่มาซี
อืม
ข้าวแดง มะลิแดง
ต้นน่ะจ้ะ ตรอบยังชอบซีหอยรึง
กินแก
เดี๋ยวก็ไม่ลืม
โอ้ย
វាមិនឆ្ងាញ់
แล้วก็ต้องจำเปิ้ลเหรอ
នោះហើយវាមិនឆ្ងាញ់ទីឆ្ងាញ់តែរើមរែងចេះហើយទីទៅឈប់ស៊ីហើយស្រក
เริ่มละแต่ มะลิก็หอมใหญ่เนาะ
ពេលដល់មានតែមនុស្ស
ยมยมวิกอม
จ้า
ชนะชอบเฮ้ย
แล้วก็
กินข้าวสองถ้วน
ពងរកនេះពងតើអើយបាននងខ្ញុំណែពូ ណា
อืม อืม
ណាទៅទឹកផឹកណែណាទេ
นาติจังสัน
វាសពុតខ្លាំងហើយ
យើង ចែកថយ យើង
ស៊ី បានណា ស៊ីតិចប្រេះនេះបាយណានោះ
จำสิថ្ងៃបាត់ងា
អឺអូយាយអើយព្រមបានទេញាតបានទៅ
អរបាក់
រ៉ារ៉ាក៏เลย
มิวลูน
លេងកូនក៏មានរូបស៊ីមិនផងរួយអាតាយមកស៊ីរួយ
យេស៊ីទូ
អាទូ
ไอ้เอ็มมาที่คนเรือ
ស៊ីคนវា
เดี๋ยวก่อนไอ้ดำ
ទៅខ្លះទៀតអាទូទូ
โจ้กลง
กินยาด้วยล่ะเอ้ย ลูกตุ้งคลังมีแหละมัน เราบันพลือเลยใหญ่
ไปยก
อ่ะตูตู
วิลิงหัง
លេងទឹកគុកបនតវាពុំពុំ
อ่ะ
អើទឹកគុកបនខ្លួនវា
เออ
ទឹកឯងទៅ
อันนี้ กลิมกลิมรีบ
อืม
อ่ะอะไรอ่อง
จ้า
อืม
การชาเตอกริมกริมเขาโก กริมกริมเขาโก
อืม
ខ្ញុំចង់មកតែគ្រឿងនេះจะชื่อจน
វាមិនជឿយ៉ាងណា
ទៅជា
ណូ
ឯងតែទៅជាផលให้តណា
អឺ
ខ្ញុំថាលែយាយលីគេថាខ្ញុំ
มันថាអុយវា
มันมือใหญ่มือโอ้ยชื่อเนาะ មក
มันមិនក៏ទៅ
វា
ស៊ីថ្នាំរួចក៏ងុយដេកយាយ
អត់ទៅធ្វើអុយវាកុំជគូខ្លាំងហើយវាជគូក៏ជគូវាជាក៏ជា
វាយប់ស្វាងផាងមក
ទេបាទបង
អានេះមកក៏មិនទាន់បាត់យ៉ាងក៏មិនទាន់បានផឹក
ទេបានធ្វើទេ
ផឹកហើយតាក់បន្តិចមើលទៅ
យើងទេ
ទឹកប្រាក់ឲ្យទឹកនោះទៅបានយាយ
អឺអើចកែ
ជីទៅយាយអើយជីមិនបានទេ
គឺចា
វាសពុតដៃមកដល់
រាកើតគ្រូនេះ
ឯងទេ
ពងបានលោត
เขาจ้างเลยเหรอ
ក៏ជួយញងកងហ៎
อืม
បងប្អូនគេ
อืม
คันสลาบล่าใหญ่เด้ง
គេយកនេះយ៉ាយ៉ាកន្សាយាយ
ស្ដីនោះទី
អឺ
អឺបានស៊ីទាំងអស់គ្នា
អឺ
អឺនោះអូតាងអើយ กูรักมันข้าวมาได้เลย กูไว้เลยแก
เวลาต้องเอา มีประมาณเซน
ประมาณแสนไม่แสนนะบุญแสน
โอ้
ว่า60
บ้านเจริญเหรอ โอ้ก็น้อยเยอะเพราะ
ก็ยังมาตัวนาที่
งูเช็คเตี้ยมาเลย
เออ อีกบ้านเปริญพังเนี่ยงู
เออก็เมียนแม่เมียนเอา
เออทุกคนเมียนแม่
กำคงกำ
น้องเมียนอ่ะ ทุกคนมันเมียนแม่เมียนเออในที่
เออ
บ้านปนก็เชื่อหรอก
คือแบบ มันเลย ก็การ บางแดง
จะบายใหญ่มือเนี่ย
ไม่แช่งเลย
เออ
คือก็โต ก็ตา ก็อาเก้าไง ก็อาเก้าใส่เยอะ